นนี้เลยนะคะ จะมาแนะนำหัวเกียร์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานหัวเกียร์ไทเทนะคะพี่พี่พี่ท่านไหนนะคะ ที่แบบขับรถยนต์นะคะ ลูกค้ารถยนต์ทุกรุ่นสามารถใส่ได้เลยนะคะ ยกเว้น New Shape กับออโต้ที่มีปุ่มนะคะ ลูกค้าแบบงานคือสวยมากทุกคนเดี๋ยวหนูขออนุญาตแกะแบบนึงนะคะ ทุกคน แบบพี่ๆคือแพ็คกันหนามาก ทุกคนหนูแกะได้แหละ แบบแพ็กเกจหนามาก นี่นะคะจะเป็นอุปกรณ์ให้คือครบถุงเลยนะคะไปพี่นี่นะคะ ตัวหมุนคือมีให้เลยนะคะ สามารถเอาไปใส่ได้เลยทุกคนสามารถครอบได้เลยนะคะ งานแบบคือสวยมากทุกคนนี่ งานน็อตอย่างนี้เลยนะคะ สีสวยสีชัดอย่างนี้ราคาแค่หลักสิบลูกค้า ใครที่สนใจงานตัวนี้นะคะ ถือแบงค์ร้อยใบเดียวมีทอนลูกค้านี่เลย ราคาหลักสิบแต่คุณภาพคือแบบดีมากรถยนต์ทุกรุ่นสามารถใส่ได้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานหัวเกียร์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถจิ้มในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยลูกค้า คือแบบวันหนึ่งทุกคนออกประมาณ ห้าสิบหกสิบ หัว อันนี้แบบขายดีจริง ๆนะคะ ไม่ได้โมนะคะ ทุกคนเพราะว่าราคาแค่หลักสิบนี่นะคะ ใครที่ยังไม่มีคือแบบพลาดมากนะคะ ราคานี้ใครที่สนใจก็มาก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ